เอาละฮะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผม Freeze Keeper นะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม I am Fish ครับผม มาครับผมต่อกันที่เลเวล3กันเลยนะครับผมหลังจากที่ไอ้เต้าปลาน้อยของเราออกจาก หลบหนีจากอะไรนะ อะไรวะ ห้องใต้หลังคานะฮะ แล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆจนตอนนี้ออกมาสู่สระน้ำสวนสาธารณะบอกว่าไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อเลยละกันนะ มา โอ้เฮ้ยเอาว่ะมี คือแบบมีคนออกกำลังกายด้วยครับผม เฮ้ย เห็นเราเปล่านุชเห็นเราเปล่า วู้ฮู้ มองเราดิมองเราเห็นเราเปล่าเห็นเราเปล่า เอาเราไปเลี้ยงเปล่า <laughs> เอาล่ะแล้วผมต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ยทางนู้นอันแน่ ลุกนั่งลุกนั่งค่ะลุกนั่งค่ะท่าต่อไปนะคะอ้าว3 4 1 2หุยเขาคุณเขาอ่านหนังสือ บรรยากาศดีเนี่ย เนาะสภาพสวยมากครับอู้แสบตาแสบตา <laughs> แสบตาจริงๆไปทางไหนผมยังไม่รู้จะไปทางไหนต่อเลยว่าเฮ้ยนี่ไง
My poor bucket.
<laughs> เจ้าถังน้ำของฉัน <laughs> น่าสงสารเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าไอ้เต้ามนุษย์ เราไปแล้วนะ หน่อยแน่ ลิอาจจะไล่ตามอย่างนั้นเหรอ แล้วผมจะต้องออกทางไหนวะเนี่ยผมจะไปทางไหนต่อเนี่ย เฮ้ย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 แก้วโอ้โหแล้วแก้วน้ำเยอะมากฮะ ไปไม่ดูเลย มันต้องมีท่อระบายแน่นอนเลยว่ะจริง เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดูใหม่ดิ ผมว่ามันน่าจะมีรูแหละ เพราะตรงนี้มันถังขยะเยอะมากเอ้ยพวกขยะเยอะมาก นี่ไงใช่ไหม เนี่ยอ๋อไอ้ห่ามกี่ว่ายเลยไปครับผมอะลอยเฉยเลย ดำลงไว้อึ๊บ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โหไปไหนน่ะแงอ้าว อ้าว อ้าวมาอยู่ตรงนี้ จ๋อมอ๋อ เอ้า น้ำพุมันลอยมา อ๋อเอามาอยู่ตรงรางน้ำ บนหลังคาครับผมไปว่ายยาวๆไป วิวโดดไม่ได้นะ <laughs> โดดสุ่มสี่สุ่มห้าตกมาตายนะไอ้เต้าไป แอนหุยว่ายเร็วอยู่เนี่ยทำไปเล่นไปนะ ปึ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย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 อะไร ชิบหายแล้วชิบหายแล้วลงโอ้โหอะไรจะแม่นขนาดนี้อ้าวไงพวก <laughs> มาอยู่บ้านหลังนี้เฉยเลยแล้วมีเพื่อนด้วยฮะ ไง ไงทอมมี่ ฉันชื่ออะไรปะ เรามีชื่อไหมเนี่ย ฉันชื่อตากลมนะ ยินดีที่รู้จักโอ้โหตากลมกับทอมมี่ชื่อเป็นไงล่ะ ไอ้เต้าตากลมมานี่เดี๋ยวโอ้โหแล้วมาบ้านใครวะเนี่ย ไอ้ตัวนี้น่าจะงงอ่ะมันมายังไงวะแล้วทำไมมันแรงเยอะจังวะ <laughs> เอาละบันไดด้วยแตกไหมเนี่ย แตกสิบ้าโอ้โห ค่อยๆโอเค ได้อยู่ ต้องไปทางไหน เข้าห้อง อะไร ห้องครัวเหรอ โอ้โหแล้วใครเปิดวิทยุ ใครเปิดเสียงดังเหลือเกินโอ้โหแล้วเปิดแล้วไม่มีใครอยู่ด้วยเอาละฮะแล้วผมควรจะออกไปทางไหนต่อนี่แน่นอนไปเราจะพานายออกไปด้วยกันเราจะพานายเปิดโลกนะ โอเค เรามาทางไหนต่อวะเนี่ย ผมต้องไปทางนู้นว่ะ ตรงนี้มีอะไรไหม ดูนี่เผื่อมันมีขนมปงขนมนี่ไง some piece of bread ฮะไป เรียบร้อยเฮ้ย ไอช่วยหน่อยดิโอ้โหไม่ช่วยกันเลยช่วยกันไหว้หน่อยลูกดึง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 วู้ฮู้ วู้ฮู้ไป ยาวๆเฮ้ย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 เอี๊ยะ มันมีท่อด้วยฮะต้องค่อยๆฮะค่อยๆค่อยๆค่อยๆว่ายไป เฮ้ยระวังนะน่ะ อุปสรรคก็มาครับผม เอาว่ะ เฮ้ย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 ค่อยๆจะรีบไปใส่ อ่ะ มาไอ้เต้าตากลมทอมมี่นายไม่ช่วยเราเลยอ่ะ มาฮะได้อยู่ได้อยู่ แล้วมันมีพื้นที่ที่แบบว่าทำไมไม่สร้างให้เสร็จวะ งบไปไหนเนี่ย เอางบไปใช้อะไรกันหมดฮะถามหน่อยเด้ถามใครวะ ใหญ่รู้นะเอาไปทำอะไรเงี้ย จริงๆก็รู้อยู่นะไม่ใช่เรือดำน้ำเฮ้ย ไปฮะแงว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ได้อยู่ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงหมาเห่าใช่ไหม ใช่ไหม มันจะบอกว่าอยู่ข้างใต้ หรือจะบอกว่าผมต้องลงไปไม่ใช่ลงไปขึ้นไม่ได้นั่นน่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ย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  มันจะตกว่ะ บางนี้ดิ โอเค ไปยาวๆเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเยี่ย ออกขวาดีกว่าเนาะชิบหายแล้วดึงเอาออกตรงนี้ก็มา รถผมควรจะไปทางไหน โอ้โหไม่นะไม่นะโอเคไปเร็ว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 ไป อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยล้อ ไอ้เต้า ตากลมตากลมลูกพ่อ ขึ้นใจไว้ลูกขึ้นใจไว้ มันจะโดนเหยียบอีกรอบเลย ตายไหมตายเหอะขอร้อง โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลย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  รถมารถมารถมาโอเค ได้อยู่ easy ฮะโอ้โห ไอ คลิปนี้ตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย ไป น่าจะครั้งคลิปรอบแรกเนาะอุ้ย ไปฮะยาวๆ เฮ้ยลงล่างเหรอว้าเลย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 หรือว่าไปทางนู้นวะ ไปได้ไหมไม่น่าได้ทางขึ้นฮะ มัน ฮะเสียงมันหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าว้า ไปตรงกลางดีกว่าเอ้ย ริมก็ได้วะตรงไหนก็เหมือนกันไป ตุงตุงตุงแล้วแบบว่ามันไม่แตกได้ไงวะเนี่ยโอ้โหออฟพื้นเรียบโอ้โห ชิบหายแล้วแล้วมาลุ้นตรงนี้โอ้ยแล้วรถมันยังเยอะไม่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 อุ้ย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 เฮ้ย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 ไม่นะ เอาว่ะเฮ้ยจำอ๋อ เฮ้ยยังชั่ว <laughs> โอ้โหแม่งโคตรหวาดเสียวอะล่ะทอมมี่ ฉันคงต้องบอกลานายแล้วล่ะ ก่อนนายจะไปก่อนไม่ใช่ก่อนนายจะไปก่อนเราจะไป ขอบอกอะไรอย่างหนึ่ง กูจะบอกอะไรวะ ไม่ได้เตรียมมุกมา ไปไหนต่อเนี่ย อุ้ย มันต้องมีเศษขนมปงขนมปังแน่เลยจริงเชื่อผม ต้องลงท่ออีกไหมลงรูระบายน้ำอีกไหมเนี่ย เฮ้ยมันนงมนุษย์ว่ะมันนงมนุษย์เอาว่ะ เฮ้ยนี่เห็นเราเปล่าเห็นเราเปล่า ไม่มีพวกขนมปังจริงดิ ไม่มีว่ะ ลงตรงนี้แล้วกันลงได้ไหมลงได้ครับผมบุ๋ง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  เฮ้อ อ๋อ ต้องลงให้ถูกรูซะงั้น ได้เลย ตรงนี้ปั๊บบุ๋ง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  เออ อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะ ต้องรูบนเนี่ย ไอช่องนี้แน่เลย นี่ไง ได้อยู่นะผมว่ามันขึ้นได้อยู่ อึ๊บ เอา อ๋อมันเป็นช่องปล่อยน้ำไอ้ห่าลงผิดรูงั้นก็ตรงนี้แหละ รูนี้แหละรูสุดท้ายละ ไป โอเค ปั๊บปูปั๊บปูปั๊บปูปั๊บโผล่กลาง ไปแล้วอะ ชิหายละ แล้วผมจะไปโผล่ไหนวะเนี่ยมันต้องไปโผล่ตรงกลางเนี่ยเพราะไอ้รูตรงกลางมันจะ ปล่อยน้ำได้เร็วกว่า ผมต้องเข้ารูไหนรูนี้เหรอรูนี้เข้าไปยังวะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ท่อนี้ ได้ไหมไม่ได้ว่ะ อันนี้แล้วกัน อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บบุ๋ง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 ไม่มีซาวไม่มีเสียงไปแล้วครับ ปูดโอ้ นี่ survey ดิเออ หายแล้วหายแล้ว เอามาโผล่อะไรตรงเนี้ย เฮ้ยน้ำน้ำ น้ำ อย่าบอกต้องลงล่างอ่ะ หายใจไม่ออก น้ำขอน้ำ อะไรวะ ทอมมี่เจอกันอีกแล้วนะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอเคไหม หรือว่าผมต้องดันตัวเองไปด้วยวะ ผมต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าวะ ไป ไป วู้ฮู้ อ๋อโหล ไอ้ห่า
Just in Pepper Ash for the day.
ไอเราก็โง่ตั้งนาน
Come see the Wild Bridge.
แล้วไปทาง ไหนต่อ
I live over in Yellington.
ไงมนุษย์
I've been meaning to go to Yellington Market for ages.
คุยอะไร กัน
I hear there's this Avo
ขอทางหน่อยนะ
fruit.
Oh yeah, I saw Dorothy one the other day.
ไอ้นั่นคือฝานี่ หว่า เฮ้ ยไปหาไม่ได้เดี๋ยวไป
It has this huge stone inside it.
หาไม่ได้เดี๋ยวมันจับ
It'll never catch on.
เพราะงั้น ผมต้อง
Talk about choking hazard.
มันเคลื่อนยาก นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ เดี๋ยวมันเห็น แล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ยชิบหายละ เฮ้ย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 เลี้ยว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  ทางนู้นปะวะ ทางนี้แน่เลยอ่ะ นี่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 ริมประตูเลยฮะตรงประตูสีแดงเลยผู้ชมไปยาวๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อ๋อต้องไปอยู่ฝั่งขวาฮะมันถึงจะเลี้ยวไปฝั่งซ้ายโอเคพอรู้แล้ว ทางนี้ใช่ไหม
That is quite the view.
เอาว่ะ เอาว่ะผมทำไมมันช่ำจังวะ
Yep. The Ardell River goes way up onto the moors.
ตากลม ใจเย็นลูก หันหันหัน
Hard to believe it all ends up out in the Channel.
หันหัน หันหันหันก่อนหันก่อน โอเคโอ้โห และงานหวาดเสียวอีกแล้วผู้ชมครับเฮ้ยโอเค <laughs> หันทิศทางดีๆเด้อค่อยๆเด้อ ค่อยๆไปฮะไม่ต้องรีบเนาะจะรีบไปอะไรขนาดนั้น ยาวไปยาวไปว้าว ค่อยๆค่อยๆพาน้องไปเอาละ หัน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  โอเค นี่เราก็เอาเรื่องนี่หว่า ไปครับผม เร้าใจเหมือนกันนะเนี่ย นึกถึงเกมไอ้อย่างที่เคยบอกเลยเนาะไอ้อะไรวะแฮมสเตอร์อะเฮ้ยชิบหายชิบหายแล้วเฮ้ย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 เอียก เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไม่ใช่ทางนี้ อึ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ใช่ฮัลโหลหันขวดโหลไป อึ๊บแล้วก็เตรียมตัว หักซ้ายเต็มกำลัง ตาบเขาให้เย้ยลอยแล้วเฮ้ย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 อย่า โอเค ไป ปึ๊บหุยใจหายวาบเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยหัน ไปดีมาก แล้วเราก็อยู่ทางขวาจะได้หันเอ้ย โอ้โหตกใจ ตกใจจริงอันนี้ตกใจจริง ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยก่อสร้างไม่ดีอยู่ในช่วงก่อสร้างแล้วแบบมันไม่ทำไม่เสร็จไง มันเอางบประมาณไปไว้ไหนกัน พูดแล้ว มันไส้ป่ะแม่งไป ใช่ไหม เจ้าตากลม โอ้ย ไม่ ตายไหมเนี่ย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 ลงน้ำก่อนเปล่าโอ้โหไม่มีน้ำเลย มอบเลยลูกโอเค มาทางนี้ <laughs> รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ทางนี้ทางนี้ ผมไอ้ทางขวาจะ เรารู้แล้วชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยมาทางนี้ ผมก็ต้องมาตรงขยับซ้าย ใช้ได้ใช้ได้ค่อยๆล่วงกันมาอะไรวะเนี่ย ผมว่ามันต้องมาดักหน้าเราอีก ดักไม่ดักโอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว อันนี้แน่เลย โอ้โหเสียวชิบหายเลย แล้วช่วงลงมาเนี่ยคือ ไม่นะ เฮ้ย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  อ๋ออันนี้คือไปอย่างนี้เลยใช่ไหม ไป มันอ๋อต้องหันยังไงต้องหันอยู่ดี อึ๊บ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 โอเค มันต้องกิ้งตามอย่างเงี้ยเนาะเฮ้ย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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น กงเกรงกงเกรงอยู่ตรงกลางเข้าไว้ฮะอย่าไปริมอย่าไป ชิดมากเดี๋ยวให้มันไปตามท่อตามรางมันไป อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกตากลมอย่าโลกลูก ใช่เขายัง ชิบหายแล้วขวดโถล้าวแล้วโหลล้าวแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้ฮะ เหลือเวลาอีกไม่มากฮะอันนี้คือพุ่งเหลาใช่ไหมตรงยาวเลยได้ไหมเดี๋ยวผมขอตรงกันเดี๋ยวโหลไม่ตรง โอเค โหลไม่ตรง นิดนึง อึ๊บอ่ะ สายมึง เอาตรงๆดูวะไอ้แล้วตก อ๋อ อ๋อจะซิ่งไม่ได้เลย อึ๊บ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 ไปฮะยาวได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยโอเคซ้ายขวาโอเค ตรงยาวตรงยาว ปั๊บ เอียกเบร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 ก โหลใกล้ลาวแล้ว ไปฮะไปทางซ้าย อะ ไปเอ๊ะถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน อึบอึบโอเคไปฮะค่อยๆนะค่อยๆนะลูกนะ ฮึบฮึบฮึบ หักขวา ซ้าย หัก <laughs> โอเคโอ้โหหายใจหมดเลยหายใจหมดเลย ไปแล้วฮะจังหวะนี้ฮะแล้วเราก็ไปอยู่ทางขวาเพื่อเลี้ยวซ้ายอึ๊บโอเค ยาวๆไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หักซ้ายอีกหน่อยโอเค โห เอาว่าดูทรงแล้ว part นี้ก็คือ ตอนแรกอาจจะเล่นแบบ2เลเวลต่อคลิปนะดูแล้วนี่คือเลเวลละคลิปก็พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะนานไป คุณผู้ชมจะแบบว่าดูกันยาวๆไหวหรือเปล่าถ้าไหวผมก็ เล่นแบบว่าต่อเนื่องได้อยู่แล้วนะ อึบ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 ไปทางไหนดี ตรงนี้มีขนมปังครับผม ทางนี้ไปยากว่ะงั้นไปทางนี้แล้วกัน ไปได้ปะเนี่ยสรุปไปได้เนาะ มันเหมือน แล้วดูทรงทางนี้มันเป็นทางลัดนะมันตรงไปอย่างเดียวอะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ แล้วก็หันหัน หันโหล อ๋อต้องมาทางนี้ป่ะ ปึ๊บโอเค หัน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  ผมสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วนะแบบว่าก็คือตัวเกมเนี่ยบาง ช่วงที่เราพาเจ้าปลาเดินทางเนี่ยมันบางซีนมันจะมีแบบว่าให้เราเลือกเส้นทางได้ด้วยนะก็คือแบบเนี้ยอย่างตัวอย่าง อย่างตัวอย่างก็คือช่วงนี้แหละเห็นไหมมันไม่ได้แบบไปแบบว่าให้เรา fix ให้เราไปทางเดียวนะเราสามารถเลือกทางไปได้นะอันนี้เราต้องไปทางนู้นนะเพื่อเลยไปในช่วงกลางสะพานอีกหน่อยเพื่อที่จะลงน้ำแน่เลย อึ๊บโอเค หานอนไอตากลมมานี่ตากลมมาอย่างนี้ ไป เฮ้ย ยาวๆไป อะไรได้ยินเป็นเสียงคน มันเป็นสะพาน แบบว่าทางข้างบนนี่มีทางเดินที่แบบว่าคนเดินได้ด้วยเหรอทำไมได้ยินเหมือนเสียงคนวะ อึ๊บเดี๋ยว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  เดี๋ยวอะอะอะเดี๋ยวลูก อะโอเค ใช้ได้ใช้ได้ลุย เฮ้ย โอเค ยาวๆไป เงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นึกว่ามันเป็นแบบว่ามีรั้วกั้น ไอ้ตรงนี้มันเป็นรั้วเหล็กกั้นปะเนี่ยมันก็ตกได้นี่หว่าไปแล้วผมเลี้ยวก่อน หันก่อน ไป โหใช้เวลานานมากครับคลิปนี้ เลเวลเดียวก็พอแล้วดูแล้วเนี่ย โอเคเงี้ย เอียกอุ้ย ไป อึบอึบอึบปัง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  ปึ๊บโอเคฮะกำลังมีสมาธิเห็นเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะกำลังมีสมาธิ ไปลุย เอาละ เอา สุดเปาะสุดเปาะสุดเปาะปงเปลงปงปงปับเขาให้หัน โอเค ไปครับผม ยาวไปเฮ้ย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  ตกใจอ๋อ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้อะไรเนี่ย เอ้า โอ้โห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 ล่วงหมดเลยไม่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 นะไม่นะไม่ไม่ไม่เอื้อ โอ้ ปลามันรอดได้ยังไงวะเนี่ยโดนกระแทกอย่างเงี้ยนะ <laughs> มึงทำไมถึกจังวะ โอ้ยอมใจเลยให้ตากลมเราโอ้โหแต่ก็ผ่านไปได้ฮะตายไป3รอบ <laughs> สปอน3ครั้งโอเคฮะโอ้โหแต่มันบอกว่า a bit slow นะเราช้าหน่อยต้องน่าจะต้องเร็วกว่าต้องเร็วกว่านี้หน่อยนะนายจึงเร็วได้อีก ก็เดี๋ยวกดไปก่อน วันนี้ก็พักไว้เอ้ยอ้าวเนี่ยจะบอกลาซะละ อ่ะฮะดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ก็คือน้องกลับมาที่ อ้าว เพื่อนเพื่อนนี่หว่า อันนี้คือ อันนี้นึกถึงเพื่อนเหรอ อ๋อ แล้วอันนี้คือเป็นทะเลป่ะเดี๋ยวคนสงสัยอีกปลาทองแม่งไปอยู่ในทะเลได้ยังไง <laughs> อาจจะเป็นแบบชายฝั่งน้ำจืดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เอ้ยปกติปลาทองมันอยู่ในน้ำจืดอะไรแบบนี้ได้เหรอ โอ้โห <laughs> มันออร่าหน้าไม่หมองจริงๆครับตัวนี้อะไรวะเนี่ยแสงสว่างโอ้ทำไม โอ้แสงแดดลำไร อุ้ย อุ้ยเยโด แบบว่าดีใจที่ได้ออกมาจากโหลแก้วก็คือตอนนี้เป็นอิสระแล้วอะ เมื่อกี้ ไม่ได้โหลดน้ำอะ <laughs> โอเคเฮ้ยเอาว่าอย่าบอกนะ อันนี้คือเริ่มอ๋อ อันนี้คือจบในโหมดของไอ้เต้าปลาทองแล้วว่าก็คือมี3เลเวลใช่ไหม1 2 3เอาวะก็คือต่อไปก็จะไปเริ่มโอ้ยเลือกได้ด้วยครับผม เอาว่ะเราเลือกได้ด้วยจะเล่นปลาปักเป้า ปลา อะไรวะปิรันย่าแล้วก็ไอ้เต้าปลาอะไรวะปลาบินได้เนี่ยเดี๋ยวผมไป search ผมไม่ได้ search ตั้งทีว่าปลามันชื่อปลาอะไรนะเอาเราว่ะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าเราไป รอบหน้าไปไหนล่ะรอบหน้ามาดูกันนะฮะว่าผมจะมาเล่นปลาตัวไหนนะฮะแต่ถ้ามีคนคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ผมก็ อาจจะเล่นตามที่เขาบอกก็ได้นะยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ถ้าพูดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะบางทีแบบว่าจะเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกอาจจะพูดวกไปวนมาเท่าไหร่นะบางทีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วก็มาดูกันคลิปหน้าว่าจะเล่นตัวอะไรกันนะฮะมีปลา ปลาปักเป้าปลาเปลี่ยนหญ้าแล้วก็เต้าปลาปลาบินได้นะฮะวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
In your eyes.